อุ้มพระดำน้ำ งานอุ้มพระดำน้ำ เออ เป็นเป็นแห่งแรกแห่งเดียวของประเทศไทยพี่น้องคนมาเด้ เพิ่งไหลก็จะลงไปเจ้าจะโพสต์ลงอันนี้อยู่ อันทรงลิงอันนี้แม่เนี่ย ไล่สดนี่เราจะแช่ลงไปในอันบานฝากอันมันมีเครื่องเดียวเครื่องเดียวมันแช่ไปเลยมันมันไม่อยู่เสือ ส่วนมันในแชท วันนี้ขอยุติบทบาทเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านนะขอเป็นเอื้อยแทนมานะแบย แบย เมื่อไหร่จะได้กับน้องเบียร์อีกรอก่อนนะครับ น่าจะเร็วๆนี้แหละ เกย์อะไรฉันพูดจีบเกย์มาทั้งชีวิตจนร้องขอ มันก็ไม่มันก็ไม่เอาฉันมานะ เออดีแล้วล่ะเราต้องอยู่ทุก ตื่นขึ้นมาต้องเห็นหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คลองฟีดคลองอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าวันไหนไม่เห็นผมแบบเป็นเรื่องผิดปกติ อืม เป็นเรื่องปกติที่ข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะ คนให้ความคนให้การสนใจ ข่าวออกทุกช่องเรียกไปไหนก็เห็น ไม่ได้จ้างโฆษณา อะไรนะ เขาไปลงเอง วัน นี้เพชรบูรณ์แตกแน่ๆเลยเออน่าจะคนเยอะนะเพราะว่าเป็นงานฟรีด้วย เป็นงานฟรีไม่คิดตังค์ ไข่โอหักพนะ จะโอหักยังคะ พุ่นโอหักไอแมนพุ่น เขามีแฟนแล้วพุ่นนะ ผู้ใหญ่บ้านทำบ้านเสร็จยัง ยังเลยครับ ยังไม่เสร็จนะครับ การบ้านอ๋อการบ้านใหม่การบ้านใหม่บ่อยเกิน การบ้านมันเยอะ มันอยู่ที่มันอยู่ที่ มันสมองสองมือการทำการบ้าน ต่อให้ลอกก็มันเป็นงานกรอบเนาะ ข่าวดังมากวันนี้ โอ้ย ทำงานขนาดนี้ไม่ดังก็จะทำงานขนาดนี้ไม่ดังก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วให้ดังแน่ ให้ดังหน่อยเร็วๆ ให้ดังปึ้ง ดังปึ้ง วันนี้มางานนะครับมาคอนเสิร์ต แต่งหน้าทำผม คิสทอดหลายอ้ายนะคิสทอดหลาย ต้องบ่านฝากปัญหาปัญหา เอฟ ซี คิดถอดคิดถึง ตอนนี้คนดังกำลังไลฟ์สดอยู่จ้า ถ้าไป ถ้าไปเจอ มาเดี๋ยวหน้าบทตึ้งๆนะคะ โอ้เป็นต่างจะเหตุเป็นเหตุกับพี่น้องอย่าฝ่ายิ้มผมมันจะบ่สวยจะบ่รอ นอนมือกายเนื้อผากจึงเคียน ลงข่าวทุกสำนักเลยค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้เป็นอะไรนี่เป็นจีนบอก
ใช่
เป็นหนุ่มจีน เราจะมาดูว่าวันนี้คอสตูมเราจะเป็นประมาณไหนนะฮะ ลองห่อหมกห่อไปฝากป้าหน่อยว้าว มาเต้ย มาเดี่ยวอยู่โกดังคนเดียวผีจะหลอกไหม โอ้ยผีบากาหลอกดอก ผีบากาหลอกเล่าดอก หลอกเหมือนดาราจีน ดังเปี้ยงข้ามคืน ต้องฮักให้สุดใจต้อง อะไร เจอกันนะคะคนคนดีคืนนี้เจอกันนะครับ เจอกันนะครับผม ดาราดังมาแล้วนะครับ เอาจ๊ะมาฟินขับหน่อย ถึงว่าจะเดิน ขึ้นร้องกี่โมง สามทุ่มครึ่งนะครับ สามทุ่มครึ่ง ยาดมขายดีมากตอนนี้ยาดมขายดีมากๆนะครับ ยาดมขายดีสุดๆฉุดไม่อยู่อยากเจอเกย์น้อยเด้พะนะมามาเจอกันเร็วๆนี่เร็ว เฮ้ย พี่แท็คภรัณยู พญายแท็ก สวัสดีพี่แท็กนะครับพี่ติดตามผมทุกช่องเลยเหรอเนี่ย ขนาดใน TikTok พี่ก็ตามเข้ามาดู พญายแท็ก
ว่า
กล้องเหรอ
ไม่หมายหมายถึงกล้องตรงตรงแบนๆ
สวัสดีครับ
ฉันรักเธอฉันถ่ายละครอยู่เธอ
ยิงลงไปเลย
เอา
ฉันถ่ายละครนะ
เนี่ยตกใจ
แป๊บนึง
ตรง
โอเค ท่าท่านี้เลยเหรอ
ตรงตรงจากปลายเท้าขึ้นไป
ใช่ท่านี้เลยท่านี้เลยถ่ายละครท่านี้เลยเธอ
ให้ดู อื ม
เห็นไหมเธอป้าเธอ
โอเคครับอ่าโอเคโอเค
ป้าเธอ
ประมาณนี้นะคะ
วางก่อน วางก่อน
enjoy ครับโอเคครับเชื่อแล้วฮะ มี เฮกูดูอยู่ป่ะนี่ พญายแท็ก อ้าว อ้าว น้องโจ วันนี้คนวันนี้คนเล่นแฮชแท็กอ่า คนเล่นแฮชแท็ก ยุติบทบาทเยอะมาก เหล่าอินฟูออกมาเล่นแฮชแท็กยุติบทบาทเยอะมากนะครับวันนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับคำว่ายุติบทบาทกันไปหมด เรามาขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆที่เอื้อยตาถึง เห็นเด็กกระโปโลคนหนึ่ง มีค่า ก็คำว่าฮัก ยอดแล้วคนก็เป็นแสน
เสียจริง
แสนไหล ดาราเข้ามาคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวเอาคุณ
เบียร์
คุณเบียร์จะมาหาก็เมนว่าเจอกันเลยพนะคุณเบียร์มา แม่นายแม่นายยังเล่นเลยจริงเหรอ แม่นายคือหมายถึง หมายถึงพี่ดังที อาจารย์เบียร์เหรอไม่ใช่พี่เบียร์ใบหยกเนี่ย บัดเนียน พอเนี่ยแท็กอันบ้านฝากเขาก็ไปคอมเมนต์ข่อยได้สู่กับเขาของบึง ต่อไทยละครอยู่ดิ แต่งหน้าไปไหนคอนเสิร์ตครับวันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ แม่ดังพันก่อนจ้าวู้ แม่เราเชิญกันมาไหนจ้างยังนี่เพื่อนจ้างแทน
ยังไม่ได้ตั้งแต่ว่าแต่ว่าเช็คคิวเดือนพฤศจิกาแล้ว
จะจ้างพี่ดังพันก่อนนะครับ มาลงฟินครับ เพื่อ เอฟ ซี อยากมารับชมรับฟัง The Girl Radio ดังครับประมาณนี้ กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะจ้างพี่ดังช่วยช่วยหน่อยนะแม่
พฤศจิกาธันวาเนี่ยค่ะ
พฤศจิกาธันวา กำลัง ดูคิวอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม พี่ดังพี่ดังจะต้องมาฟินครับ ราคาก็ย่อมเยาอยู่เนาะ เพื่อนดังเนาะกับเพื่อนซื้อดังนะเพื่อนกระดังพร้อม ลดราคาให้หน่อยครับพี่ดังผ่านไลฟ์สดนี้นะฮะ พี่ดังเร็ว ผมขอลดราคาครึ่งหนึ่งได้ไหม ไหนๆเราก็เป็นคนไทยแล้วกันต่อราคาผ่านไลฟ์สดฝากคลิปนี้ถึงพี่ดังแล้วนะฮะจ้างอ่ะฟินขับจะจ้างนะครับมาลงร้านนะครับโปรดมีคิวว่างให้น้องด้วยแล้วก็ลดราคาให้น้องนิดหนึ่ง นะครับ